จังหวัดแพร่ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีทางศาสนามหามงคล ถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมตรีเทพ สถาบันนวัตกรรมด้านป่าไม้จังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ กำหนดการจัดกิจกรรม เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ประกอบพิธีทางศาสนามหามงคล สามศาสนา ได้แก่ ศาสนาพุทธ ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล ศาสนาอิสลาม ประกอบพิธีดูอาขอพร และศาสนาคริสต์ ประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพร และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล จังหวัดแพร่ ขอเชิญชวนพสกนิกรในจังหวัดแพร่ เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อีกทั้งเป็นการรวมพลังศาสนิกชนทุกศาสนา แสดงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนส่งเสริมให้ศาสนิกชนมีจิตสำนึกที่ดี และตั้งใจปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนทางศาสนา สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างหน่วยงานของรัฐ องค์กรภาคเอกชน สร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนในชาติสืบไป